อ
ใช่ไหมตอนนี้นะฝรั่งเนี่ยบางทีเขาก็มาจ้างครูมวยไทยนะเขาเปิดโรงยิมที่นั่นแล้วเขาก็เอาครูมวยไทยไปสอน
ครับ ครับ
ใช่ไหมเราก็ได้คนไทยก็มีงานทำมีเงินส่งกลับมาประเทศใช่ไหมครับหรือว่าฝรั่งบินมาเรียนมวยไทยต้นตำรับที่เราเลยแล้วเราส่งเสริมและกิจกีฬามวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะประจำชาติเนี่ย
ครับ อ่า เออ
เราทำยังไงให้มีกฎหมายคุ้มครองนักมวยใช่
อืม
ค่ะ
ไหมครับทำยังไงไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วช่วยส่งเสริมไปเลยว่าเฮ้ยวันนี้นะเรามีกิจกรรมเชิญชาตินู้นชาตินี้เอาวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนไทยจีนนะเอามวยไทยมวยจีนนะแลกเปลี่ยนกันเนี้ยมันจะทำให้เกิดการต่อยอดไง
อืม อืม
ค่ะ
แล้วมันอย่างเนี้ยมันจะเป็นเงินละแล้วถ้าเกิดทำซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วมันไม่มีรายได้เข้าประเทศจะไปทำอะไรเปลืองงบ
อืม ใช่ใช่แล้วจะใช้งบมหาศาล
เออคุณเอาเงินไปทุ่มแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับใช่ไหม
อืมอืม
ได้แต่ได้แต่นามธรรมอ่ะวันนี้ผมอยากได้ได้ได้ที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้มากกว่าเพราะว่าประเทศเราเนี่ยกำลังต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจใช่ไหมครับไอ้เรื่องการ
อืม
พี อาร์ แล้วแบบ คือเราจะเห็นว่างบประชาสัมพันธ์ประเทศเราเนี่ยมันใช้ทิ้งใช้ขว้าง
ค่ะ
แล้วท้ายสุดมันไม่ก่อให้เกิดเงินไงมันเหมือนกับการใช้เงินไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยว่าเออแม่งวันนี้นะ ทำไมว่าเราจะได้ผู้บริหารประเทศที่แม่งเข้าใจจริงๆว่าหน้าที่ของนายกคืออะไรแล้วก็ อะไรคือเป้าหมายของประเทศเราต้องมานั่งตั้งตั้งโกอ่ะตั้งเป้าหมายใช่ไหมครับแล้วก็ทำ
เออ ครับ
line of sight ไปว่าเฮ้ยเราจะเดินไปทางตรงนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็จ่ายงานไปกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันจะมาอยู่แต่วันนี้คือคุณเอามีแต่วาทกรรมอ่ะพี่แต่แนวทางปฏิบัติไม่มีไง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะประเทศเราเนี่ยนะเป็นประเทศที่ คือแม่งประชุมเยอะกว่าทำงานนะ
เออใช่
อืม
นะประเทศเราเนี่ยแม่งประชุมคอรมอนะทุกอะไรนะ ทุกอังคารพฤหัสและพุธอะไรเนี่ยครับใช่ไหมอาทิตย์นึงนี่ต้องหลายวันนะแต่ไม่มีงานไม่มีผลงานออกมาเลยนะ
อังคาร เออ เออ ครับ
นะเพราะว่าแม่งมีแต่ประชุมกันเยอะแล้วก็แดกเบี้ยประชุมกันเหลือเกิน
อืมคณะกรรมการก็เยอะอืม
เออ เออคณะโอ้โหพอพอมีปัญหาขึ้นมาทีนึงเนี่ยมันตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแก้ไขปัญหาอ้าวแสดงว่าหน่วยงานหลักคุณคุณแม่งไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่
แทนที่คุณจะไปแก้ไขที่หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเฮ้ยทำไมปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยใช่ไหมครับนะคุณตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาไฟภัยแล้งเนี่ยพี่
อืม
ใช่ครับ
คือมึงตั้งกันทุกปีอ่ะ
ครับ
แล้วปีหน้าน้ำก็ท่วมเหมือนเดิมแล้งเหมือนเดิมเนี่ย
เออเหมือนเดิมใช่
เออแสดงว่าไอ้หน่วยงานกรมชลประทานมึงต้องยุบทิ้งแล้ว
ใช่ ครับ
ค่ะ
เออถ้าเป็นผมบอกเฮ้ยถ้าปีหน้านะน้ำแล้งเนี่ยน้ำท่วมนะไอ้อธิบดีกรมชลประทานมึงเตรียมตัวถูกปลดนะ
ครับ เออ
อย่างเงี้ยมันจะทำให้กรมชลประทานแม่งแข็งแรงขึ้นแต่ไม่ใช่พอมีปัญ้หาทีไอ้ข้าราชการรับผิดชอบเฉยส่วนไอ้รัฐบาลแม่งมาตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาขึ้นมาเราเป็นประเทศที่น่าจะติดกินเนสบุ๊กนะครับว่าเรื่องของคณะกรรมการเยอะที่สุดในโลก
โอ เออ เออ ใช่ถูกต้องเลยเออผมว่าคุณมาร์คควรจะไปเป็นรัฐมนตรีเกษตรนะครับเดี๋ยวเรียกอ่ะไอ้นัทผมเผาบอกมึงลงมาเถอะไอ้น้องมาร์คกูดีกว่าแล้วดูที่ปีหน้ามันจะแล้งไหมหรือมันจะน้ำท่วมไหมกูปลดอธิบดีมาเลยเอออันนี้มันได้ขาดนะท่วมอีกกูปลดมึง
อืม ค่ะ
เออ
ก็ผมบอกแล้วว่าวันนี้พี่เห็นไหมว่าทุกครั้งเนี่ยพอมีน้ำท่วมก็จะเรียกร้องให้นายกเรียกร้องให้สสเรียกร้องให้รัฐมนตรีลงไปถามว่ามึงลงไปกันเนี่ยนะน้ำแห้งไหม
ไม่แห้ง
ค่ะ
เออแล้วมึงลงไปแล้วปีหน้าท่วมอีกไหม
ท่วมอีก
ก็ท่วมเหมือนเดิม
เออ
ใช่ไหมนั่นจะมึงจะลงไปทำสากกระเบืออะไร
ค่ะ
เออ
เห็นไหมครับถึงเวลาแล้วมึงลงไปทีก็วุ่นวายชาวบ้านก็มันต้องต้อนรับต้องจัดขบวนต้องมีรถนำต้องมีงบประมาณถามว่าไอ้พวกนี้มันทำงานกันเป็นหรือเปล่าวะ
ก็นั่นแหละดิฮะ
ค่ะ
เออ
จนถามถามชาวบ้านว่าน้ำท่วมทุ่งมันบอกรับถุงยางชีพเออไอ้บ้า
<laughs>
ทุเรศจริง
อันนี้คือยาวิเศษที่
ๆเออ
ทุกครั้งที่มีน้ำท่วมก็จะมีถุงยางชีพมาคู่กัน
เออโอ้โห
ค่ะ
เออหรือว่าข้าวขายไม่ออกก็จะมีการประกันราคาข้าว
บอก เออโอ้ประ
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะ
ประกันราคาข้าว
ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยวันนี้ที่เป็น
ประกันราคาประจานเลยนะว่าทำงานไม่ได้ผลนะ
ที่เป็นใน
เออ
แบบวันนี้ชาวโลกเขารับรู้ว่าอิทธิพลซอฟต์พาวเวอร์ของไทยคือนักการเมืองไทยต้องโกง
เออใช่
ถ้าจะเป็นนักการเมืองไทยมึงต้องโกงเก่งต้องสร้างภาพ
เออ
ค่ะ
เก่งตอแหลดีตบัดสัตว์ได้
โกเก่ง เออ
นะเพราะคนไทยรับได้นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ต่างชาติรับรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูงสุด
เออ
เออเห็นไหมการคอร์รัปชันได้รับการลดโทษได้ด้วยมีโปรโมชั่นลดให้เนี่ยอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ชาวโลกเขารู้แล้วเขาก็ไม่มีใครคิดจะเลียนแบบพี่
เออ แล้วแล้วคนที่มาทำซอฟต์พาวเวอร์ให้เมืองไทยต้องไปขอบคุณนะครับคือพ่อมาครองนะครับมาร์คจำได้ไหมประชุมประชุมอาเซียนอ่ะโอ้โหในกองทัพเรือยังแสดงอาหารชั้นดีเลยมาครองถอดเสื้อนอกพับแขนไปกินอาหารเยาวราชหัวเส้งงตอนนี้ยังกินไปเมนูมาครองไม่ได้เลยแม่งจองแน่นอีกไม่รู้กี่เดือน
เห็นไหม ครับ ครับ
โอ้โหไอ้นี่ซอฟต์พาวเวอร์เลย
<laughs>
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่าเป็นคนฝรั่งมาทำให้เรา
เออมาทำให้
ค่ะ
ทำให้ซอฟต์พาวเวอร์เราเป็นที่รู้จักเห็นไหมครับ
เรา
ค่ะ
เออ
แต่ไอเราเนี่ยแม่งเป็นเจ้าของแต่เรายังไม่รู้คุณค่าของตัวเราเองไง
ใช่
นะ
ค่ะ
อ่าซอฟต์พาวเวอร์ฝรั่งเศสพี่ก็รู้อยู่แล้วแฟชั่นน้ำหอมใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนั้นคือซอฟต์พาวเวอร์ที่เขา ประเทศฝรั่งเศสนี่เขาสร้างชาติด้วยซอฟต์พาวเวอร์มาก่อนนะพี่นะใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมเพราะประเทศฝรั่งเศสจะเจริญรุ่งเรืองด้วยวัฒนธรรมนะ
อืม
ค่ะ
ที่เขาเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยเพราะเขาเป็นด้วยวัฒนธรรม
ค่ะ
เออ
อืม
ไอของเรานี่แม่งหลงทางอ่ะก็เรียกว่าตาบอดคำช้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ
มั่วไปหมดอ่ะไอหนุ่มหมัดเมาอ่ะ
เออใช่